เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน ตลอดระยะเวลาการอบรมทำอะไรไปบ้างครับ
ถ้าถามว่าทำอะไรไปบ้างนะคะ แรกๆเลยคือเริ่มจากการที่เราได้ร่วมกันคิดร่วมกัน คิดร่วมกันทำแชร์ความรู้สึก แล้วก็ได้ร่วมกันวาดภาพออกแบบแปลงโคกหนองนาของเรา จากนั้นก็แบ่งคนแบ่งงานให้เข้ากับงานที่พวกเราถนัด จากนั้นก็ช่วยกันขุดหนอง ขุดนา เพื่อนำดินจากหนองและนาไปปั้นเป็นโคก แล้วก็ปรับพื้นที่เพื่อที่จะรอการปลูกต้นไม้ต่อไป แล้วก็ได้ขุดคลองไส้ไก่ แล้วก็ทำหลุมขนมครกทำฝายชะลอน้ำเพื่อบริหารการ จัดเก็บน้ำไว้ใช้ในแปลงของเรา เรายังได้ร่วมกันปลูกหญ้าแฝกรอบๆ บริเวณหนองของเราเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินด้วยค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำปุ๋ยจุลินทรีย์ ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์แบบธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีอีกด้วย ยังได้ปลูกผักพืชผักสวนครัวในบริเวณคันนาของเรา เพื่อที่ใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ
หลังจากที่ทำแล้วเห็นภาพในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ หลังจากที่ได้ทำแล้วรู้สึกหายเหนื่อยค่ะปลื้มใจภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ทำไปแล้วและได้สิ่งดีๆ กลับมาเป็นบทเรียนติดตัวเราไปค่ะ แล้วก็ ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ถึงมันจะเหนื่อยแต่ก็ หนูจะนำสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไป ใช้ในโอกาสที่เราไม่เคยได้ทำมาก่อน จะนำไปปรับใช้เปลี่ยน ให้กับคนรุ่นหลังได้รู้ค่ะ ว่าการผืนดินเล็ก ๆ ที่เรามองข้ามผ่านไปนั้นมีคุณค่ากับเรามากแค่ไหนค่ะ
หลังจากที่ทำแล้วครับ ในวันนี้เห็นภาพแล้ว มีความรู้สึกยังไงครับ
ค่ะ คือภาพที่เห็นโดยรวมๆในวันนี้คือรู้สึกภูมิใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันหายเหนื่อยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แปลงโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังของเราก็สมบูรณ์แบบแล้ว จากการที่เราไม่คิดว่าเราจะทำได้ค่ะ โดยเกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันในกลุ่มเพื่อนของเราที่ช่วยกัน แล้วก็เรามองเห็นถึงความตั้งใจที่เขาจะนำไปต่อยอดเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันข้างนอกค่ะ ภูมิใจมากค่ะ
อยากจะเล่าอะไรไหมครับ เพื่อบอกกับคนที่กำลังดูอยู่
ค่ะสำหรับหนูเองนะคะ ก็อยากจะบอก กับเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะคะว่า คนเราทำผิดพลาดไปแล้วก็สามารถ นำสิ่งที่ผิดพลาดนั้นมาทำให้ตัวเรานั้นมีคุณค่าขึ้นอีกทำสิ่งที่เราไม่เคยทำและที่สำคัญอย่าบอกว่าทำไม่ได้ค่ะ ถ้าเราไม่ลงมือทำขอให้ทุกคนนำความรู้ที่เราได้รับในครั้งนี้ไปต่อยอดในชีวิตประจำวันของเราค่ะ